สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเจมส์พาเพื่อนๆมา ลุยพระรามสองนะครับ มากันที่หัวหินนะครับ และโรงแรมที่เราพักกันในวันนี้ก็คือโรงแรม Hilton Hua Hin Resort and Spa นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายหาดหัวหินที่แท้จริงที่ไม่ใช่ชะอำนะครับ เดี๋ยว detail ต่างๆ ห้องพักอาหารเช้า แล้วก็ส่วนต่างๆของโรงแรมนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามเจมส์ไปเลยดีกว่าครับ ด้านนี้จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินของโรงแรมนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณชั้นล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโซนห้องพักกันดีกว่านะครับ นี่วันนี้เราพักกันที่ห้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นะครับ จะอยู่บริเวณชั้น สิบเอ็ด นะครับ ห้องที่ หนึ่งหก นะครับ นี่ เชิญเลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องพักที่เจมส์พักในวันนี้นะครับ นี่นะครับเข้ามานะครับก็จะพบกับบริเวณของตู้เสื้อผ้าเป็นอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่อ่าก็จะมี ด้านนี้ก่อนเนาะ มีเตารีดนะครับ มีที่รองรีดผ้านะครับ แล้วก็จะมีตู้เซฟนะครับอืมก็ค่อนข้างอายุนานแล้วเนาะ ลิ้นชักนี้จะมีอ่า hair dryer นะครับ สองลิ้นชักนี้จะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมี slipper ใส่ในห้องนะครับ ตู้แรกผ่านไปนะครับ นี่จะเป็นตู้ที่สองเนาะ นี่ข้างในก็จะมีอ่าชุดคลุมอาบน้ำให้สองชุดนะครับ แล้วก็จะมีถุงส่งสำหรับซักรีดนะครับ แล้วก็จะมีร่มคันยักษ์ให้หนึ่งคันนะครับ นี้ตรงข้ามตู้เสื้อผ้าเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นห้องลับอีกแล้วนะครับ เราไปดูดีกว่าครับ ข้างในเป็นห้องอะไรนะครับ นี่โอ้เป็นห้องน้ำเด้อนี่ทุกคนเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาก็จะพบกับอ่างล้างมือแบบ his and her นะครับ แยกออกจากกันนะครับ แล้วก็จะมีแก้วแปรงฟันให้สองใบนะครับ มีผ้าเช็ดมือนะครับ แล้วก็จะมี amenity นะครับ ซึ่งเราสามารถเอ่อด้วยความที่ตอนนี้เป็นแบบลดโลกร้อนเนาะ แล้วก็จะสามารถขอพวกเซตแปรงฟัน เซตโกนหนวดอะไรครับ เขาก็จะให้กดสั่งไปขอเนาะ ซึ่งเราก็เพิ่งขอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่เขาก็จะมีเอ่อ hand wash ให้นะครับ แล้วก็มี body lotion ให้นะครับ ของ Crabtree เนาะ ห้องน้ำที่นี่จะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกออกกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่จะเป็นโซนแห้งเนาะ ก็จะเป็นเอ่อผักเข้า <laughs> ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ พร้อมสายชำระนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำโซนเปียกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรตามมาเลย ว้าว ห้องน้ำที่นี่จะเป็นแบบ sexy bath จะเป็นแบบ sexy bath มองเห็นซึ่งกันและกันได้นะครับ นี่เข้ามาก็จะเป็น rain shower นะครับ แล้วก็มี hand shower นะฮะ แล้วก็จะมี สำหรับผู้สูงอายุเนาะก็จะสามารถนั่งอาบน้ำได้นะครับ แบบอย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู amenity ของที่นี่ดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี shower gel มีแชมพู และ conditioner ของ Crabtree ครับแต่ถ้าใครนะครับที่เขินในการอาบน้ำนะครับ เราก็จะมีสวิตช์นะครับสำหรับกดปิดม่านคือปุ่มนี้นะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปแล้วก็ม่านก็จะปิดให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่อยากให้คนข้างในเห็นใช่ปะ เราก็สามารถแบบกดปิดม่านอย่างนี้ได้นะครับ นี้มันก็จะเลื่อนลงมาเป็นอัตโนมัตินะครับ เราก็จะไม่สามารถมองเห็นได้แล้วนะฮะ บ๊ายบายทุกคน เย้ สำหรับคนที่เขินเนาะคู่รักที่แบบเขินจุงเบยอย่างนี้ จ้าเอ๋นี่เราไปดูโซนอื่นกันต่อดีกว่าของห้องนี้มีอะไรบ้าง ตามมาเลย นี่ก็จะมีโต๊ะอ่าสำหรับวางภาชนะวางของวางสินค้าต่างๆนะครับ บริเวณ ของใต้ทีวีนะครับ ทีวีที่นี้จะใช้ของ Samsung จากเกาหลีนะครับ ขนาดน่าจะ ห้าสิบ นิ้วอ่ะประมาณนี้ ถัดมาจะเป็นมินิบาร์นะครับมินิบาร์ออกแบบนี้นะครับ ตอนแรกเขาให้น้ำดื่มมาสองขวดแล้วแต่เราสามารถแบบขอมาได้นะครับ กี่ขวดก็ได้เนาะก็จะมีการ add ไลน์ซึ่งกันและกันนะครับของ front เนาะก็จะเมื่อกี้เราขอเป็นน้ำแข็งมาด้วยนะครับ ด้านล่าง ก็จะมีตู้เย็น นะฮะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายหมดเลยนะทุกคนโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนของเรานะครับวันนี้เราพักกัน เตียง king size นะครับ ก็จะมีการตกแต่งของหัวเตียงให้ทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีโคมไฟแบบมีความแบบเออแตกต่างกันอย่างเหมือนกันเนาะเอ้ยงงเนาะก็คือแบบเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ว่าข้างบนมันต่างกันประมาณนี้ทุกคน เตียงนะคะ ก็เป็นเตียงหกฟุตอุ้ย เตียงดูมีความ firm firm เนาะแล้วก็ อืมก็น่าจะนอนสบายเดี๋ยวเรา อืม นี่ก็จะเป็นโซฟานะครับ ขนาด สองถึงสาม ที่นั่งเนาะก็จะเห็นวิวทะเลมืดๆตอนนี้นะคะ วันนี้นะครับเจมพักวันเสาร์เนาะช่วงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ก็ได้ห้องนี้มาในราคา สี่พัน บาทนะครับทุกคนราคาโคตรถูกรวมอาหารเช้าแล้ว เพราะว่าเจมซื้อคูปองที่ไทยเที่ยวไทยนะครับ ก็ จริงๆอ่ะโปรโมชั่นนั้นอาจจะเป็นแบบห้อง premium room เนาะก็จะเป็นห้องที่เขา renovate แล้ว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นอ่าน่าจะชั้นสองถึงชั้นสี่อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าทีนี้เออเจมแบบอยากได้ชั้นสูงไงก็เลยอัปเกรดห้องมาเพิ่มสามร้อยบาทนะครับแต่ก็จะเป็นห้องที่ยังไม่ได้ renovate นะทุกคนที่เห็นก็จะเป็นห้องแบบสภาพเก่าถัดจากมินิบาร์ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งอ่านหนังสือ พิมพ์ดีด ชมวิว ประมาณนี้นะครับ นี่ด้วยความที่เรามาถึงแบบดึกมากๆแล้วเราไปเที่ยวห้างมา งงมากแม่มาเที่ยวหัวหินไปเดินเที่ยวโฮมโปร นี่นะครับก็จะเป็นวิวของ หัวหินนะครับ โอ้โห สวยงามมากทุกคนมันมืดมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวหินฝั่งเซนทราเนาะจะไม่ใช่หัวหินฝั่งเมืองหัวหิน เอ๊ะงง หรือเมืองหัวหินวะ ประมาณนี้ครับทุกคน โดยบริเวณระเบียงนะครับ ก็จะมีโซฟานะครับสำหรับนั่งแบบชมวิวของทะเลชายหาดหัวหินที่แท้จริงที่ไม่ได้ตั้งอยู่ชะอำเรียกหัวหินนะทุกคนเดี๋ยว และนี่คือวิวของชายหาดหัวหิน ซึ่งเป็นหัวหินที่แท้จริง เป็นอย่างนี้เลยครับทุกคน มา Good morning นะครับเพื่อนๆ เช้าแล้วนะครับ ตื่นครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะครับของ ฮิลตันหัวหินนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปไปดูรายเมนูกันดีกว่าครับ ไปกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นห้องอาหารเช้าที่เรามาทานนะครับ เป็นห้อง Ginger Fry นะครับ จะเป็นอาหารเช้าที่ตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้นะครับ อันนี้จะเป็นแกงเทโพหมูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไก่ผัดพริกเผาครับ อันนี้จะเป็นผัดผักรวมมิตรน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยผัดหมี่ซั่วเจครับ อันนี้จะเป็น station ข้าวต้มนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆ เช่นพวกผักแล้วก็ไข่เค็มครับ station นี้จะเป็น station ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ ก็จะมีทั้งหมูตุ๋นมีทั้งลูกชิ้นให้เลือกเลยนะครับ อันนี้จะเป็น station ติ่มซำนะครับ ก็จะมีซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับ แล้วก็ซาลาเปาไส้หมูสับนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยอันนู้นด้านนู้นครับ นี่จะเป็นขนมจีบหมูครับ ต่อไปจะเป็น station ไส้กรอกนะครับ ก็จะมีไส้กรอกหมูนะครับ แฮม ไส้กรอกไก่ ถั่วตุ๋นนะครับ ถั่วตุ๋นเด้อไม่ใช่ถั่วตุ๋น มะเขือเทศเผานะครับ แล้วก็มันฝรั่งอบสมุนไพรครับ น่ากินเนาะ ด้านนี้จะเป็นเบคอนนะครับ จะมีเบคอนสุก เบคอนกรอบ แล้วก็จะมีไข่ลวกสี่นาที ไข่ต้มหกนาที แล้วก็ไข่ต้มสิบนาทีนะครับ station ไข่ก็จะมีพวกเมนูไข่ให้ทำต่างๆนะครับ มีไข่ดาวแบบสุก ไข่ดาวแบบไม่สุกนะครับ มีไข่กวน มีไข่เจียว แล้วก็มีไข่ต้มครับ ขอบคุณครับผม จะเป็น station เบเกอรี่นะครับ ก็จะมีพวกครัวซองหน้าต่างๆนะครับ มีขนมปังตัดนะครับ ขนมปังขาว แล้วก็เตาปิ้งขนมปังครับ station นี้จะเป็นพวกขนมปังและเบเกอรี่ที่ปลอดกลูเตนนะครับ ด้านนี้จะเป็น station พวกเค้กแล้วก็พวกมัฟฟินนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยนะครับผมรวมถึงอันนี้ด้วยจ้ะ ที่ที่จะแยกพวกเอ่อแบบเครื่องปรุงต่างๆ พวกแยมต่างๆ หรือหรือเนยอะไรเงี้ยครับ ไว้ที่โซนเย็นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนมข้นพวกไซรัปนะครับ ด้านนี้จะเป็นปาท่องโก๋นะครับ แบบทอดกรอบๆน่าทานมากนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเต้าหู้นะครับ เราขอไม่เปิดเนาะ แล้วก็มีข้าวผัดข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิครับ ด้านนี้จะเป็น station ผลไม้นะครับ ก็จะมีขนุน มีสับปะรด มีแตงโม มีลำไย แล้วก็มีส้มเขียวหวานนะครับ โซนซีเรียลก็มานะครับ ก็จะมีซีเรียลให้เลือกหลายแบบเลยครับ ทั้งแบบ Rice Krispies Crunchy งาอบ เม็ดเฟลก แล้วก็พวกแบบ Froot Loops นะครับ station นี้จะเป็น station สลัดนะครับ ก็จะมีผักให้เลือกหลายอย่างมากๆเลยนะครับ รวมทั้งก็จะมีพวกน้ำสลัดให้เลือก มีน้ำมันมะกอก มีน้ำส้มสายชู balsamic เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะจบท้ายด้วยผักแบบออร์แกนิกต่างๆนะครับ รวมถึงมีดอกทานตะวันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเอ่อ cold cut นะครับ ก็จะมีซาลามี่นะครับ มีโบโลน่านะครับ แล้วก็จะมีโบโลน่าไก่พริก มีเนยแข็ง แล้วก็มีแผ่นชีสกาด้าเป็นกาด้าชีสนะครับ แล้วก็จะมีครีมชีสให้ด้วยนะครับผม โซนด้านล่างมาต่อที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีซูชิผักนะครับ ซึ่งเราจะไม่กินแน่นอน แล้วก็อ่าซูชิผักเช่นกัน ซึ่งเราก็จะไม่กินนะครับ นี่ก็จะมีผลไม้รวมในน้ำส้มเนาะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เบอร์เชอร์มูสลี่นะครับ โซนโอ้อันนี้เป็น homemade โยเกิร์ตนะครับ อันนี้เป็น homemade โยเกิร์ตแล้วก็โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะครับ ก็จะมีน้ำส้ม น้ำฝรั่ง น้ำเอ้ย น้ำสับปะรดแล้วก็น้ำฝรั่งนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำ refill นะครับ โซนน้ำดื่มยังไม่หมดนะครับ ก็จะมีชาไทยเย็น แล้วก็ชาเขียวเย็นนะครับ นมสดที่นี่จะมีนมถั่วเหลือง มีนมสด แล้วก็มีนมไขมันต่ำนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเครื่องชงกาแฟให้เลือกด้วยนะครับ จะมีเมนูกาแฟต่างๆนะครับ ก็หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกประตูจากห้องอาหารนะครับ เพื่อจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆของโรงแรมนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวเจมส์จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็ไปดูชายหาดของที่นี่นะครับ ว่าชายหาดหัวหินนั้นสะอาดมากแค่ไหนนะครับไปตามเจมส์มาเลยดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำหลักของโรงแรมนะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่หน้าตึกนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณหน้าชายหาดของหาดหัวหินนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมโยคะใต้น้ำอยู่นะครับ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำหลักอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ connect กับสระใหญ่เมื่อกี้เนาะ ก็จะมีสไลเดอร์นะครับให้เด็กๆนะครับ เล่นสไลเดอร์ด้วยนะครับ สระนี้จะมีความลึกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนครับ นี่ก็จะเป็นสระเด็กนะครับ ซึ่งมีความลึก อยู่หกสิบเซนติเมตรนะครับ เด็กๆก็จะได้เห็นวิวทะเลอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ด้วยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ริมชายหาดของหาดหัวหินนะครับ ก็ทรายค่อนข้างขาวแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตรงข้างหน้าของโรงแรมเลยนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าแบบค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็คนไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีโขดหินของทะเลหัวหินนะครับ ขึ้นชื่อของ หัวหินเรานี่เอง นี่ก็จะเป็น เอฟโฟเรียสปานะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณชั้น เอ็ม นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสปาก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลบริเวณชั้น เอ็ม ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นของสปานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลก่อนได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อมูลของเออมีสปาเล็บด้วยนะครับ สาวๆหนุ่มๆคนไหนที่สนใจสปาเล็บก็สามารถเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ถัดจากสปาเมื่อกี้นะครับ ก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นในโซนของ fitness center นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น เอ็ม นะครับ ซึ่งในโซนของฟิตเนสนะครับ จะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในโซนฟิตเนสเนาะ แต่ว่าเจ้าที่บอกว่าหลังสี่ทุ่มอาจจะจะเป็นการแบบโทรมา ให้เอากุญแจมาเปิดให้นะครับผม โซนข้างหน้าฟิตเนสนะครับ ก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับ โดยที่ค่าบริการจะเป็น สองร้อย บาทในสามชั่วโมงแรกนะครับ แล้วก็ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สามารถมาเช่าจักรยานได้ที่นี่นะครับ บริเวณฟิตเนสชั้น เอ็ม นะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ อู้เหมือนประชาสัมพันธ์เลยวะ นี่ก็จะเป็นบริเวณของฟิตเนสนะครับ ซึ่งเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาฟิตเนส แล้วก็มีทั้งแบบบิลเลียด มีทั้งเอ่อพิงพอง แล้วก็สนามเทนนิสนะครับ ก็สามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ โดยบริเวณของโซนฟิตเนสนะครับ ที่เจมพาเข้าไปดู เดี๋ยวเจมจะพาไปเข้าไปดูข้างในนะครับ จะเปิดบริการถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าหลัง สี่โมงจะเป็นแบบการโทรหาเจ้าหน้าที่ล็อบบี้นะครับ ให้มาเปิดกุญแจให้นะครับผม นี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายภายในฟิตเนสนะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของเอ่อคนที่เข้าพักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น guest ข้างนอกที่ไม่ได้เข้าพักนะครับ ก็ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีเอ่อ activity ต่างๆนะครับ ภายในฟิตเนสนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ pause วิดีโอเพื่อดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับ อันนี้ที่เราไปเห็นเมื่อเช้าเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นโยคะใต้น้ำเมื่อกี้เออ นี่ก็จะเป็นโซนฟิตเนสนะครับ ก็จะมีทั้ง weight training มีเสื่อโยคะ แล้วก็มีโซน cardio นะครับ ในบริเวณของโซนฟิตเนสนะครับ บริเวณชั้น M ก็จะมีคอร์ตเทนนิสให้สองคอร์ตนะครับ ก็สามารถไปติดต่อรับอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ฟิตเนสได้นะครับ ก็บริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีเอ่อเป็นล็อกเกอร์นะครับ เป็นห้องน้ำแล้วก็จะมีห้องเอ่อห้องซาวน่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องซาวน่านะครับ ซึ่งจะเปิดบริการตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ สามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะครับผม ก็จะมีวิธีการใช้เพื่อนๆสามารถมาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ นี่ข้างในเพื่อนๆก็จะมีอ่าล็อกเกอร์นะครับ จะมีหลายล็อกเกอร์มากๆเลยนะครับผม